มาครับ พามาชมงาน All New D-Max ตู้ฟาด สิบ นิ้วฮะ คันนี้เข้ามาเมื่อเช้าติดตั้งประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ คันนี้มีแค่ตู้และแผงหลังมารับชมกันได้เลยนะฮะ แผงหลัง หกหกสี่สี่ นะฮะ ไฟสีแดงครับ สวยเลย Power Amp ในระบบ สอง ตัวฮะ ชุดนี้ สิบเก้า ใบเทาเท่านั้นนะครับ ไฟในตู้และกระบะแอมเปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ สิบ นิ้ว วาย เอส เค โครงหล่อแม่เหล็ก สอง ก้อนนะครับ ติดตั้งในตู้ฟาดนะฮะ ตู้เตี้ยนั่งสบายนั่งสบายเลยนะฮะ Power Amp หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ขับ sub ครับ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ ตัว วาย เอส เค ห้าสิบจุดสี่ นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ขับแผงหลังและแผงประตูฮะ ดูตู้ฮะ ตู้เตี้ย ตู้เตี้ยนั่งสบายแบบนี้เลย ในชุด Head Unit เป็น Head Unit เดิมนะฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band ฮะ ลำโพงประตูหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น หกสี่ นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยในชุดนี้ฮะ โอเคนะฮะ ใครอยากได้งานแบบนี้ ราคาเบาๆ walk in หน้าร้านนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานฮะ